เกมอะไรเนี่ย Play Solo Online Shop อะไรเฮ้ย มีออนไลน์ด้วยเหรอแต่อยากเล่นคนเดียวอ่ะ อันนี้จำอ๋อ อันนี้ drop อันนี้จำอันนี้ อ๋อ รู้แล้ว โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย เออ ตาย โอเคใช้ได้เลย อันนี้คืออะไร อ๋อ อะโยกโยกโยกอะโยกโยกโยก โอ้โอ้โอ้เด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  อะชูมือขึ้น เออ ดี อันนี้กระโดดใช่ไหมอันนี้คือ อ๋อ ทิ้งตัวลง โอเค รู้แล้วอ่ะ กดเลย กดกดดิ ทำไมไม่กดอ่ะ เดี๋ยวกด มันลำบากมากเลยเกมเนี้ย ทุกคนเกมนี้ลำบากมาก โอเค ให้ส่งเหรอ ให้ส่งของ โอเค ให้เราไปส่งของนะทุกคน เอออ๋อ3 เมตร เดี๋ยวไปนึง ต้องทำยังไงเนี่ย ต้องทำยังไง อ่ะ ไปส่งของอย่างนี้เลย ไปเลย เอาไม่ใช่ดิ อ๋อ ต้องใส่ในกล่องนี้ โอเค ให้กล่องนี้อ่ะ ใส่ ลำบากเหมือนกันนะในเกมนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปทั้งตัวเลย เย้ เย้ส่งของเสร็จแล้ว อ่ะ กดอีก กดอีก เดี๋ยว <laughs> ตัวเป็นอะไรเดี๋ยวทำไมวิ่งตลอดเวลา อ่ะ ปึ๊บ นี่ไงได้ของมา โอเคเราจะไปส่งของกัน เออ โอเค เอ้ย ส่งของนี่นะ เดี๋ยวจับดิ เออ ลำบากเหลือเกิน ให้ส่งตรงนี้ใช่ไหม เย้ โอเค เริ่มรู้แล้ว อ่ะ จับเหมือนเดิม เอาจับดิ โอเค ได้ของมาใหม่ โอเค เอาไปส่ง โหได้25 บาทเลย กดดิ ลำบากเหลือเกิน เอา กดดิ กด โยกคันโยก ส่งที่เดิม เพื่อ เกมอะไรเนี่ย ส่งส่งส่ง โอ้ย ส่งของลำบากเหลือเกิน เย่อ่ะ กดปุ่มกดปุ่ม โอเค ได้มาแล้ว เย่ เอามาส่ง ลำบาก อ่ะ จับสิ จับสิ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นบ้าง เราส่งของอย่างนี้เอ้ย มือติด มือติด ช่วยด้วย มือติด ช่วยด้วย มือติด อ่ะกระโดดออก กระโดดออกกระโดดออกอ่ะมือติดอ่ะติดด้วย มือติด เออ มือติด เออ มือติด เออ โอเค ให้เราไปดูเหรอ เดี๋ยวเราขับรถไปก่อน มันขึ้นรถยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปหนึ่ง โอเค ขึ้นรถ โอเค เฮ้ย จับดิ ไม่ดี อ๋อ เย้ เฮ้ย สุดยอด เย้ ขับรถ เย้ ว้าวโห เมืองสวยมาก โอ้โห ขับรถไปเลย เงียดเงียด ไปเลย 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 ไปไปไป ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวไปหนึ่ง ลงจากรถก่อน โอเค แล้วเราก็ไป <laughs> เออ แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหม โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย ของแตกหมด เดี๋ยวต้องจับกล่อง อ๋อ เอาของยก เอายก เอายกดิ อ่ะ เอากล่องวาง แล้วก็ เกมยากลำบาก เอ้ย ทำไมเราไม่ใช้รถนี้ล่ะ รถนี้สะดวกกว่าเยอะเลย เดี๋ยวไปหนึ่งนะทุกคน รถคว่ำก็มี รถตุ๊กตุ๊กอ่ะ เออ รถเนี่ย อ๋อ ของแตกหมด โอ้ยขึ้นดีๆเอาขึ้น เออเอาขึ้นเอาขึ้นเออเอาดีเอาขึ้นดีๆเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ ติดอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกองก่อนไปกอง เอาติดนะ เอาติดเอา ติด เอาทำอะไรได้เนี่ย เอาได้ โอ้ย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  เดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อนเริ่มใหม่ก่อน เออ โอเคทุกคนเริ่มใหม่ละ โอเคเดี๋ยวขึ้น เย่เอา ไหนอะกล่อง อ๋อกล่องอยู่ที่เดิมใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วมันหายไปไหนอะ โอเค อ๋อ เอ้ยนี่ไงได้รถคันนี้มาแล้วแล้วก็เอานี้ส่งไป เอาส่งมาเลย ต้องเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปโอ้ย ดีดี ดีดี ส่งของเรื่องยากลำบากดีเกมนี้ เกมนี้อะไรก็ไม่รู้ เอาดีเอาดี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 เอาเป็นเลยเนี่ยเอาเมาเอา โห อย่างนี้อ่ะขึ้น เออ เดี๋ยว ดีดีขับไปดีดีเออขับไปดีโอ้ย ขับดีดี โอ้ย ของแตกหมดแล้ว โอ้ ตาย ตาย เดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นก่อน ดีขับดีดี ไม่ต้องจำเป็นต้องเร็วอะไรขนาดนั้นก็ได้เอา ไปเลย เอาของมา เอาของมา เอามานี่ นี่ เอามา เออกระโดด กระโดดกระโดด เออดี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  ดีดีดีเอาของแตกหมด อ่ะนี่ เอาของ จบ เดี๋ยวขับเอง จับกล่อง โอเค ไม่ใช่ กล่องจะตกอ่ะ เอา โอ้ เดินไปส่งเองอะ อ่ะ เดินไป จบ เดิน เดินไปส่งไม่ได้ ไกลเกิน โอ้ย โอ้ย ดูสภาพกล่องไม่เหลือแล้วดูดิ ดูสภาพกล่องดิ ดำหมด น่าจะตกพื้นหลายครั้งเลย รถนี้มันเป็นไรกันแล้วเนี่ย อ่ะ ขับรถ นั่นแหละ จับดีๆ โอเคไปเลย โอ้ย เมื่อไหร่มันจะส่งได้วะเนี่ย มานี่ อ่ะ จับกล่องไว้ ไม่มีทางหลุดแน่นอน อ่ะ กระโดด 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 เออ มา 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 ขับ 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 เออ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกที่ครีเอทเคยอัดมา เออ เออ ไม่ใช่ เออ ที่จับ นั่นแหละ ไปเลย ค่อยๆ ครับ โอ้ เออ ส่งของไม่ทันนับแต่มันตายแล้วเนี่ย เอ้ย สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มี EP 2 ด้วยนะ อย่าลืม โอ้ แล้วลงในไงเนี่ย เอา ติดอีก โอ้ย ลำบากอะไรนะ